สำหรับใครที่หาแอปจำลองมือถือ ผมขอแนะนำ LDPlayer ที่สามารถเล่นเกมบน พี ซี ได้เหมือนมือถือ ซึ่งผมก็ใช้เล่นเกมทุกๆเกมในช่องนะครับ ทางแอปภาพสวยและไม่กระตุกอีกด้วย ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปสามารถไปโหลดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม JujutsuKaisenPhantomParade กับผม เอ็น ที Channel นะฮะ ก็ลงคลิปที่ผมดองไปหลายคลิปมากๆเลย แล้วก็มีคลิปที่อัดสดๆไปเยอะมากๆเลย แต่เรายังไม่ได้มารีวิวเกมเลยเว้ยทุกคน <laughs> เราลืมกิมมิคแบบนี้ไปได้ยังไง โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ JujutsuKaisenPhantom เปิดให้เล่นใน Global เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็จะไม่สามารถเอาไอ้รหัสเซิร์ฟนั้นมาใส่เซิร์ฟนี้ได้นะครับผม เพราะว่ามันแยกเซิร์ฟกันนะฮะ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟ Global นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ตามหน้าปกคลิปเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเกม แล้วก็จะมาแจก gift code ด้วยละกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ ซึ่งโค้ดเกมนี้นะครับผมก็ได้รับมาจาก LDPlayer เลยนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่า LDPlayer คืออะไรก็คือแอปที่จำลองแบบเกมมือถืออยู่ในรูปแบบ พี ซี นั่นเองนะครับผม เออทำให้ผมรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากนะครับ และในเว็บ LDPlayer เนี่ยส่วนใหญ่นะครับพอมีเกมใหม่ๆมานะครับเขาชอบแจกโค้ดนะครับ รวมถึงก็จะแจก tier list ต่างๆนะฮะทำให้ผมรู้สึกว่าต่อให้เพื่อนๆนะครับผมจะไม่ได้มีคอมนะฮะหรือว่ามีแค่มือถือนะครับเพื่อนๆก็แค่กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับแล้วก็สามารถดูพวกโค้ดและก็ tier list อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับผมในเว็บนี้เนาะซึ่งตอนนี้นะผมมีแจกอยู่ ห้า โค้ดละกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยตามนี้นะฮะซึ่งเอาโค้ดพวกนี้ไปกรอกตรงไหนนะฮะไปกรอกตรงนี้ครับผมกดเข้าคำว่าเมนูมุมขวานะครับและกดคำว่ารหัสนะฮะนี่เลยแล้วเราก็กรอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกรอกให้ดูสักหนึ่งตัวละกันนะครับผมคือนี่เลยครับผม เจ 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 Code นะฮะกดรับไปเลยปึ๊บ พอเรากดนะครับมันเขียนว่าการใส่รหัส serial นะครับผมเสร็จสิ้นแล้วระบบส่งไอเทมเป็นของขวัญให้แล้วนะครับแค่นั้นเลยนะฮะก็ง่ายมากๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะมีทั้งหมด ห้า โค้ดนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมากรอกแล้วกันนะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าโค้ดตัวนี้จะมีหมดอายุหรือเปล่าละกันนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมผมขอฝากเพื่อนๆหน่อยละกันนะครับผมสำหรับโค้ดนี่เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆช่วยกรอกรหัสให้ผมหน่อยละกันนะครับเพื่อจะได้รับนี่เลยครับผมสำหรับเพชรฟรีๆนะครับผม สามพัน เพชรนะฮะแล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะยังมีภารกิจที่ทำพรุ่งนี้ด้วยนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าใครเนี่ยยิ่งมากรอกตรงนี้เยอะๆนะครับผมทำให้เรานะครับผมยิ่งได้รับเพชรมากมายเลยนั่นเองนะฮะเลยก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนแล้วก็กราบขอแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปของเราอยู่นะครับก็อย่าลืมเอาโค้ดรหัสเอาโค้ดอะไรวะเอาโค้ดรหัสผ่านของเราเนี่ยผมไปช่วยกรอกหน่อยละกันนะฮะอ่าและเกมนี้ผมในเซิร์ฟ Global เนี่ยมีอะไรบ้างนะผมพอโหลดมานะฮะซึ่งก็จะมีระบบกาชาครับผมซึ่งกาชาเนี่ยเกมเนี่ยจะมีแจกอยู่นะครับผมหนึ่งใบนะฮะสำหรับการันตี ssr นะครับแต่ถ้าใครอยากได้สองตัวนะครับผมสามารถไปดูได้ที่มุมขวาได้เลยละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมทำไว้ให้ละกันสำหรับมือใหม่นะรวมถึงนะครับผมไอ้ตู้ที่มันเยอะพวกนี้เนี่ยเนี่ยไอ้ที่เห็นเยอะๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมไอ้พวกนี้เนี่ยผมคือตู้เติมเงินนะครับเพื่อนๆจะตกใจไปนะครับว่าทำไมเกมมันมีตู้แยกเยอะจัง มันไม่ใช่ตู้สำหรับพวกเราครับทุกคน มันตู้สำหรับสายเติมฮะ เพราะว่าตู้สายฟรีมีแค่ตู้เดียวผมคือตู้นี้เลยครับผมตู้สำหรับยูจินะฮะ โอ้โห ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าพอกลางๆแล้วกันนะผมแรกๆก็เล่นได้อยู่นะครับ แต่หลังๆสำหรับผมก็ถือว่าเฉยๆเล่นได้แค่บางกรณีแล้วกันในพวกแบบว่าตีกิจกรรมนะครับ แต่ก็ใช้มาก็ไม่เป็นไรนะ สามารถเล่นได้เหมือนกันเพราะ damage เป้าเดี่ยวเขาก็แรงนะครับ วิธีการเล่นตัวนี้ก็ง่ายด้วยแค่ buff skill สองของเขานะครับ เพื่อได้ skill damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เกรด ulti ทำให้ ulti ได้บ่อยๆนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่มานะครับผมก็จะเหมือนกับเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยละกันนะครับผมที่เราเนี่ยผมก็ต้องไปเล่นอีเวนต์นะครับผมให้หมดนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ผมแนะนำเลยว่าควรนะครับผมเล่นโหมดยากไปนะครับเพราะว่ามันจะรีทุกๆวันนะครับเอออันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับถ้าใครไม่ทำเนี่ยมันจะเสียผลประโยชน์นะครับมันจะเสียตรงนี้ทุกคนนี่เลย ซึ่งแต้มตรงเนี้ยเราสามารถเอาไปเล่นตีบอสได้ครับผมอ่าในการตีบอสต้องใช้แต้มเมื่อกี้นะครับถามว่าตีบอสไปทำไมนะครับเราจะทำภารกิจอีเวนต์สำเร็จครับจะได้รับของตรงนี้เลยก็คือพวกเพชรต่างๆแล้วก็จะมีตั๋วสุ่มด้วยแล้วก็จะมีแต้มสุ่มด้วยนะครับซึ่งแต้มสุ่มตรงนี้นะฮะเอาไปลุ้นรับสำหรับนี่ได้เลยครับผมฟิล์มการ์ดระดับ ssr นะฮะนี่เลยแล้วก็จะมีของจิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับผมสำหรับตรงนี้นะผมรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะครับกิจกรรมนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับมาเล่นแล้วกันนะครับแล้วก็มาทำกันด้วยนะฮะเพราะสำคัญมากๆเลยในช่วงแรกนะฮะจะทำให้เรามีฟิล์ม เอส เอส อาร์ แบบว่าปลด limit ขั้นห้าแบบไวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นเนื้อเรื่องให้สักรอบแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้แล้วก็โผล่มาเจอคลิปเราแล้วกันนะฮะโอเคผมเข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมการโจมตีของเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าเลือก skill นะเห็นไหมแล้วก็จะมีในการใช้ mana ด้วยนะครับผมเขาจะมี mana บอกอยู่นั่นเองนะจ๊ะเห็นปะเราสามารถกดไปเลยอันนี้คือตีธรรมดาไปครับ buff ครับแล้วก็ buff ครับ ไปเลยฮะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆคิดแบบผมหรือเปล่าผมรู้สึกว่ามุมกล้องมันดูแปลกๆนะไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะฮะมันดูแปลกๆไงไม่รู้เออ <laughs> แต่ไม่ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะฮะโอเคผมทำการฮิวเพื่อนก่อนนะครับไป การต่อสู้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะทุกคนนะไปครับผม นี่ครับต่อยไปหนึ่งทีแล้วก็ฮิวเลือดแล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีแล้วก็ฮิวเลือดแล้วก็ยิงไปฮะและเกมนี้ผมก็จะมีระบบฟิล์มการ์ดด้วยอย่างที่บอกไปเลยนะครับซึ่งเราสามารถกดใช้ฟิล์มการ์ดได้นะครับและมันก็จะมีบอกอยู่นะฮะว่ากดใช้ไปจะได้อะไรนะครับผมอ่าอย่างเช่นเราใช้นี้ไปเลย buff ไปครับ โอเคครับอันนี้ไม่มีการ์ดนะครับอันนี้ฟิล์มการ์ดกดใช้ไปเลยนะฮะลองดูครับผมทำให้ดูหมดเลยนี่ครับกดให้ดูหมดเลยนะฮะ ประมาณนี้ เห็นปะฟิล์มการ์ดจะทำงานนะครับผมซึ่งฟิล์มการ์ดจะทำงานก็ต่อเมื่อเราต้องกดนะฮะแต่ถ้า auto เนี่ยมันจะกดให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องสนใจมันเนาะ โอเคครับโดนโจมตีมาโอ้โหแรงมาก จะรอดหรือเปล่าเนี่ยเรา ทำการ buff อีกหนึ่งทีครับแล้วก็ฮิวตัวเองครับ แล้วก็นี่เลยผมตอกตะปูไปที่หน้าคุณแล้วก็หมัดไปหนึ่งที ซึ่งเกมนี้ผม damage ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเรียกว่าไสยเวทนะครับผมแล้วก็เรียกแบบกายภาพอะไรพวกนี้นะ damage กายพงกายภาพนะเขียนไว้หมดครับ นี่ฮะอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับเป้าหมายเนี่ยจะมีหลอดเหลืองๆอยู่นะครับถ้าหลอดเหลืองๆแตกปั๊บนะครับมันจะติดสถานะเบรกนะฮะทำให้เป้าหมายนะครับผมโดน damage แรงขึ้นในตอนที่ทำได้นั่นเองนะฮะเอออันนี้ก็คือสำคัญมากๆเลยนะครับเออ โจมตีไปครับผม combo นะครับนี่ซึ่งเกมนี้มันจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆคือถ้าเราสามารถ ulti พร้อมกันได้สองตัวละครเนี่ยมันก็จะมี cutscene แบบเมื่อกี้เลยซึ่งความสามารถมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะผมแล้วแต่ตัวละครที่ใช้งานเนาะโอเคผมโจมตีไปฮะปรับปรับปรับจะตายแล้วนี่เนี่ยตายเถอะแกเรียบร้อยผมจบเกมโกโจตัวแบกของฉันโอเคครับผมคลิปเดียววันนี้นะฮะน่าจะเป็นคลิปสั้นๆละกันที่ผมพามาแจกโค้ดแล้วก็มา preview เกมใหม่เล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่ใหม่หรอกนะครับเป็นเกมเก่าแล้วแต่มาให้เล่นในเซิร์ฟ global นั่นเองนะฮะผมว่าหลายๆคนนะครับที่เป็นแฟน JujutsuKaisen เนี่ยก็คงชอบแหละนะครับเพราะว่ามีภาษาไทยด้วยนะครับทำให้เราเล่นแบบเข้าใจระบบเกมนี้ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าอยู่ในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหต้องมานั่งแปลตลอดเลยนะฮะโอเคครับผมซึ่งคลิปเดียววันหน้าจะเป็นอะไรอีกก็รอติดตามมันได้เลยละกันนะครับคลิปเดียววันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆละกันนะฮะแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.